สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านไก่ย่างบางตาลนะครับ
ไหนครับตรงไหนครับ
นี่ครับ
ขออ่านป้ายก่อนครับ
ชื่อร้านว่าเนไก่ย่างบางตาลสดสะอาด อร่อยสาขาสองได้มาตรฐานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับเนกนะครับเนกไก่ย่างบางตาลนะครับ
ซา
สวัสดีครับ
ครับ
ฮานอีสาน
ร้านอเนกใช่ไหมครับ
ครับนี่ไก่ย่างบางตาลครับผมจากราชบุรีเลยครับ
ฮาน
อ๋อราชบุรีนะครับ
บ้านโป่งเลยครับผม
อำเภอบ้านโป่งนะครับ
ครับผม
อ่าทั้งหมู่บ้านนี่มีขายไก่อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่ามีหลายเจ้าใช่ไหมครับ
มีครับสี่ร้อยหลังคาเรือนครับ
อ๋อ
ขายไก่ย่างหมดเลย
อ่าไก่ไก่ที่ทำนี่เป็นไก่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
พันเนื้อเลยใช่ไหมครับ
สามสายพันธุ์ครับผมสามสายพันธุ์นะ
ครับ อ่ามีขายแบบไหนบ้างครับ
เราจะมีเป็นเนื้ออกครับผมเนื้ออกครับห้าสิบบาทนะครับถ้าเป็น
หน่วยละห้าสิบนะครับ
ถ้าเป็นครึ่งตัวแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วจะมีก็จะมีเป็นสะโพกครับ
สะโพกนะครับ
น่องติดสะโพกนะครับหกสิบบาท
หกสิบบาทนะครับ
แล้วก็จะเป็นปีกครับปีกติดน่องตรงนี้นะครับ สี่สิบบาทครับผม
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวนิ่มครับห่อละสิบบาท
แล้วน้ำน้ำจิ้มแถมไหมครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดครับผมน้ำจิ้มแจ่วครับรสเด็ดมากครับ
อ๋อทำเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผมทำเองครับผม
อ่า
สูตรเด็ดครับ
อ่าคราวนี้ขอขอดูไก่ก่อนย่างหน่อยนะครับ
ครับผม
ไก่ก่อนย่างครับ เก็ตเก็ตมาดูครับ ไก่ก่อนย่างนะครับ อันนี้หมักด้วยอะไรครับ
เครื่องเทศค่ะ
อ๋อเครื่องเทศนะครับ ไก่นี้ทำเองหรือว่าไปไปรับจากที่
ทำเองค่ะ
อ๋อทำเองเลยนะครับ
จ้ะ
และก็เตานี้คือเตาอะไรครับ
เตาอบค่ะ
อ๋อเตาอบ แบบอบก็มีแบบย่างก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบแบบอบ
ฮานอีสาน
อันนั้นแบบย่างนะครับ
อีสาน
อ่าช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
อ๋อจะประจำอยู่ที่บ้านฟ้าปิยรมคลองหกครับ แล้วก็จะมีสาขาหนึ่งขายประจำอยู่ที่เมืองเอกครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ตลาดสาขาหนึ่งอยู่ที่นานาครับผม
ครับ
นานาเจริญ มีทั้งหมดสามสาขาครับ
ตลาดนัดที่เวลานี้ขายดีไหมครับ
ก็ดีขายครับขายดีครับผม
อ๋ออ่าเพิ่งมาขายไม่นานนี้ใช่ไหมครับแต่ก็ขายดีนะครับ
ใช่ครับ ครับผมขายดีครับ
ครับ อ่าคราวนี้เราขอสั่งนี้นะครับ
ครับผม
หั่นให้เลยใช่ไหมครับเอาไม้นี้เลยครับ
ครับผม ไม้นี้นะครับ
ไก่ย่างบางตาลนะครับ จากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
กินได้ไหม
ดูนะครับ
เอาครับ
กินได้ไหม
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะครับ
ครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
ครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
ใส่ให้หนึ่งถุงนะ
สาม กินได้ไหม
แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะครับ
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับ
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนิ่มมากนะครับ ทานอร่อยมากครับคู่กับไก่ย่างครับผม
ไม้เท่าไหร่คะ ไม้เท่าไหร่
ครับตัวไหนครับเนื้อล้วนห้าสิบบาทครับพี่สะโพกหกสิบจ้า เรียบร้อยจ้า
อาเกตตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ครับผม ครับตังทอนสี่สิบบาทนะครับ
อาคราวนี้เกตตี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ปีชายและเกตตี้มีโชว์นะคะลงช่องเกตตี้มีโชว์นะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับโอเค จ้า
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับโชคดีนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ร้านเนกไก่ย่างบางตาลนะครับ
อันนี้สี่
อาเกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่ที่หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ
สาม
ร้านเนกไก่ย่างบางตาลนะครับ ลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลานะครับ
อ่ะฮะ